เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถ สวยสภาพดีครับขายกันถูกๆ 17,500 บาทครับไปขับใช้งานกันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวได้สบาย Mitsubishi Lancer โฉม Mitsu E-Car ครับคันนี้เครื่อง 4G92 หัวฉีด 1600cc เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับเดิมๆ ซุ้มโช้คซ้ายขวารอยพับยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนักภายในยังสะอาดยังสภาพดีนะครับ สีเดิมๆบางๆอาจจะมีริ้วรอยกันบ้าง ราคาถูกๆครับเครื่องเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้สบายแอร์เย็นภาษีเต็มเล่มชุดโอนครบๆสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับต้องไปดูทดลองขับกันก่อน ภาษีเต็มประกันไม่หมดอายุพิกัดดูรถอยู่เชียงใหม่นะครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ สีมีพองตามนี้ครับสีตำหนิมีพอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ